คุณผู้ชมคะทุกวันพฤหัสแบบนี้นะคะ เราจะมีเรื่องราวของกระแส THAI-CHINA-ASEAN ค่ะ วันนี้ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์นะคะ จะมาพูดถึงการร่วมมือของคนไทยทุกคนรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ ที่ช่วยแก้ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า เชื้อไวรัสที่ยังน่ากลัวอยู่ค่ะคุณผู้ชม จะส่งผลกระทบกับโลกของเราอย่างไร เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กับวิกฤตที่ทุกคนต้องผ่านพ้นไปให้ได้ นับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่ทุกฝ่ายต้องพร้อมใจช่วยกัน
ในวันนี้นี่ คงจะยังต้องพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ เพราะว่าสำหรับประเทศไทยนี่ ต้องยอมรับว่า มีความสำเร็จ ที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจ ระบบราชการไทยก็ดีใจที่ทุกอย่างเป็นไปตาม ความประสงค์ และเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นแพทย์เป็นนักสาธารณสุข ก็ดีใจที่สังคมไทย ให้เกียรติติดตามยกย่องชื่นชม การทำงานของแพทย์ ของพยาบาลของนักสาธารณสุขรวมไปจนถึงอสมผมไปเพชรบูรณ์ ไปที่อำเภอเมืองสามพัน แล้วก็เลยเข้าไปในเมืองจนกระทั่งไปพักที่เรียกว่าหมู่บ้านของอำเภอ น้ำหนาวครับ ผาหลาน้อย ตำบลวังกวาง นับว่าไกลมากล่ะครับเห็นบทบาทของอสม เข้าไปตามดู ไปถามว่าผมมาจากไหนทำอย่างไร แต่เมื่อรู้ว่าผมเป็นแพทย์ก็ให้เกียรติผมอยู่แต่ขอทำตามหน้าที่คือจดบันทึกขอบัตรประจำตัวประชาชน มาจากไหนจะไปไหนอะไรบทบาทของอสม ทำงานได้ผล แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็มีสิทธิ์ภูมิใจด้วยในฐานะที่ เคยทำเรื่องการสาธารณสุขมูลฐานและเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาอสม เพราะฉะนั้นก็ต้องเคารพชื่นชมกับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขที่ริเริ่มเรื่องเกี่ยวกับ การสาธารณสุขมูลฐานแล้วก็การพัฒนาอสมจนกระทั่งวันนี้มีปรากฏการณ์ใหม่ ข้อสรุปอย่างหนึ่งที่เกิดจากการ ได้ผ่านการ ควบคุม และบริหารจัดการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ก็คือว่าอันประการที่หนึ่ง ความรู้ ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการสาธารณสุขคงต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเนื่องจากประเทศไทยทำงานได้ประสบความสำเร็จนี่ ก็จะทำให้หลายประเทศ มาถือเอาประเทศไทยเป็นตัวอย่างในหลายๆกรณีครับ ประการที่สองวิถีชีวิตของคนไทยก็จะเข้าใจความหมายในการร่วมมือกันเพื่อป้องกันภัยพิบัติที่เกิดจากโรคติดต่อ แน่นอนที่สุดในกรณีโควิด สิบเก้า นี่ก็เป็นตัวอย่าง อันที่สามก็คือเราคงต้องคิดต่อไปว่าต่อไปคงต้องมีวัคซีน แต่การที่มีหลายประเทศ หลายมหาวิทยาลัยกำลังพยายามจะทำวัคซีนขึ้นที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด หรือในอเมริกาเองมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในประเทศจีนเองก็กำลังคิดทำเรื่องวัคซีน หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยก็คิดถึงเรื่องนี้ครับ แต่ต้องใช้เวลาครับ คงจะต้องอีก ปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือนอะไรทำนองนั้นอ่ะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นแล้ว ก็จะมีเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ย คนไทยได้ประสบการณ์จากการล้างมือ จากการที่มีหน้ากากอนามัย นะครับ จากการที่นั่งห่างกันหรือยืนห่างกัน ผมคิดว่าบทเรียนเหล่านี้คือการศึกษาเรื่องการสาธารณสุขและสุขภาพอนามัยของประชาชนด้วย สรุปแล้วผมก็คิดว่า ต้องชมเชยกระทรวงสาธารณสุขที่สามารถ ส่งเสริมให้กระทรวงต่างๆ และรัฐบาล ได้ ทำให้ฝ่ายต่างๆมีส่วนร่วมในการป้องกันรักษา และควบคุมสถานการณ์เกี่ยวกับโรค โควิด สิบเก้า ได้อย่างดีครับ และในขณะเดียวกันก็ต้องชมเชยยกย่องนักวิชาการทางการแพทย์ จากคณะแพทย์ศิริราช จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากจุฬาลงกรณ์นะครับ จากจุฬานี่ก็สภากาชาดด้วย รวมทั้ง จาก มหาวิทยาลัยหรือคณะแพทย์ของรามาธิบดีและอื่นๆอีกด้วยที่ช่วยกันทำจนกระทั่ง วันนี้ ภาพของแพทย์ ภาพของนักสาธารณสุข นะครับ พยาบาล รวมไปถึงจนกระทั่งอสม มีความหมายและความสำคัญต่อความสำเร็จของประเทศไทย ผมขอแสดงความชื่นชมยินดี และผมก็ ดีใจที่ประเทศไทยได้ทำสิ่งนี้อย่างน้อยก็เป็นชัยชนะร่วมกันของคนไทยครับ
การเกิดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้เรารู้จักการบริหารจัดการและการพัฒนาทางด้านการแพทย์ ซึ่งจะไม่เกิดความสำเร็จหรือเกิดเป็นชัยชนะได้เลยหากทุกท่านไม่ร่วมมือกัน ในสัปดาห์หน้า ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์จะมาให้ความรู้หรือนำเสนอเรื่องราวอะไรต้องติดตามนะคะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่น่าติดตามมากๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราจะนำเสนอทุกวันพฤหัสแบบนี้แหละค่ะ